ที่จบไปนั้นนะครับ คือพระสงฆ์สามสิบรูปในวราชบพิตรมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธปาพจนบดี เป็นผู้สวดมาติกานะครับ คือการสวดหัวข้อธรรมพระอภิธรรมจำนวน ยี่สิบสอง ข้อเรียงต่อกันนะครับ ในลำดับต่อไปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะได้ส่งทอดผ้าสดับปกรณ์นะครับ เจ้าพนักงานก็ได้ลาดผ้าขาวและจะได้ลาดพระภูษาโยง ซึ่งประดิษฐานอยู่บนพานแว่นฟ้าที่ต้นอาสนสงฆ์ สำหรับพระที่จะสดับปกรณ์นั้นมีสมเด็จพระพุทธปาพจนบดี พระธรรมเมธาภรณ์ พระราชปฏิภาณโกศล พระราชกวี พระราชวิสุทธิญาณ พระสิริวัฒนสุธี พระอุดมศิลคุณ พระกิติสารโสพล พระปริยัติธีรวงศ์ พระปริยัติกวี พระครูเนคขมมุนี พระครูสุภัทรวิหารกิจ พระครูวินยาภิวุฒิ พระครูปลัดศรีธรรมวัฒน์ พระครูธรรมธิการ พระครูวิจารณ์ภารกิจ พระมหาเสด็จปุญญภาโค พระมหาเทียนชัยธรรมเมธี พระครูปลัดชัยนรงค์ พระมหาวิราชโคสิตเมธี พระมหาธิติพงศ์ธิติวังโส พระครูวินัยทรนวรัตน์ พระมหาสมคิดจินตมาโย พระมหาธนูวรธนุ พระปลัดประจวบสุทธจิตโต พระครูพิพัฒน์บรรณกร พระครูบรรหารสมณกิจ พระครูพิพัฒน์ธุรการ พระพินิจสุวรรณบุญ อภิปุญโญศิลปินแห่งชาติ ซึ่งบวชถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในมหามงคลสมัย ฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี และพระสิริ คงสุงคาสิทธิ์สิริสุทโธ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราชบพิตร ซึ่งอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ ในขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง ทอดผ้าที่หน้าอาสน์นะครับ การประดับประดาตกแต่งลวดลายภายใน พระอุโบสถวัดราชบพิตรนี้เป็นลวดลายที่ผสมผสานกันระหว่างศิลปะของตะวันออกและตะวันตกอย่างงดงามนะครับแต่ว่าวันต่อไปท่านผู้ชมมีโอกาสแวะผ่านมานมัสการพระพุทธปฏิมาประธานในพระอุโบสถก็จะเห็นความงามของการตกแต่ง ศิลปกรรมภายในบริเวณพระอุโบสถดังที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับแต่พระอุโบสถนี้ค่อนข้างจะเป็นพระอุโบสถขนาดเล็กนะครับเพราะว่าพระอุโบสถนั้นคือที่สำหรับบรรดาพระสงฆ์ประชุมทำสังฆกรรมแต่ว่าวิหารนั้นเป็นที่สำหรับประชาชนทั้งหลายนั้นหรือผู้คนทั้งหลายนั้นประชุมกันฟังเทศน์ฟังธรรมพระอุโบสถโดยธรรมเนียมนิยมในสมัยสุโขทัยนั้นจึงมักจะมีขนาดเล็กไม่ใหญ่โตกว้างขวางเท่าไหร่นักนะครับพอที่พระสงฆ์จะทำอุปสมบทกรรมหรือทำสังฆกรรมได้ต่อมาความนิยมการสร้างพระอุโบสถให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนั้นมีขึ้นในสมัยอยุธยา ครั้นมาถึงรัชกาลที่ห้าเมื่อคราวที่ทรงสร้าง วัด ราชบพิตรนี้อนุโลมตามแบบที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างพระอารามใกล้พระราชวังหลวงแห่งหนึ่งคือวัดราชประดิษฐ์นะครับก็เป็นวัดที่มีพระอุโบสถขนาดเล็กไม่ใหญ่โตกว้างขวางเท่าไหร่นักเพียงพอที่พระจะทำสังฆกรรมได้เห็นได้ที่เฝ้าในพระอุโบสถวันนี้เฝ้าได้ไม่กี่พระองค์นะครับเฉพาะแต่เจ้านายในพระราชวงศ์ บรรดาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายทหารพลเรือนที่มาเฝ้าทูลลองธุลีพระบาทนั้นได้จัดที่เฝ้าไว้ภายนอกนะครับ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทอดผ้าไตรทั้งสามสิบไตรแล้วเสด็จพระดำเนินกลับไปประทับที่พระราชอาสน์ เจ้าพนักงานพระราชพิธีเฝ้ารออยู่นะครับหลังจากที่พระสดับปกรณ์แล้วจะได้เชิญพระเต้าทักษิโณทกเข้ามาถวายครับ
ปสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจา มาริงสุจามริสเร ตเทวหังมริสามิ นาทิเมเอตสังสโย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา โย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสิ ริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
ยันจะโอ
อาทินา สังฆัมปิสุปฏิทิตัง ทีฆารตังหิตายาสาทานะโสปะกัปปติ โส ยาติธัมโมจะยังนิทัสสิโต เอตานะปุญญาจกตาอุ ปราการ ปารัญญติโกธรรมนุปนิตัง ตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
จ้า